สวัสดีค่ะ วิชาประวัติศาสตร์วันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนทำแบบทดสอบ 10 ข้อนะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้คุณครูจะอ่านข้อสอบให้ฟังนะคะ แล้วให้นักเรียนเข้าไปคลิกในลิงก์ Google Form นะ ข้อที่ 1 ข้อใดเป็นคำที่แสดงถึงอดีต กอไก่ เมื่อวาน ขอไข่ พรุ่งนี้ คอควาย วันนี้ ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ ข้อใดไม่ได้มีความหมายตรงกับคำว่า ปัจจุบันนะคะกอไก่ สิ่งที่ยังมาไม่ถึง ขอไข่ สิ่งที่กำลังเกิด คอควาย สิ่งที่กระทำอยู่ในขณะนี้ ที่ตรงกับคำว่าปัจจุบันนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 ค่ะ ข้อใดแสดงถึงอนาคต กอไก่ พรุ่งนี้ ขอไข่ เมื่อวาน คอควาย วันนี้ ข้อที่ 4 ข้อใดมิใช่เหตุการณ์ในอดีตของนักเรียน กอไก่ ปีที่แล้วฉันเรียนอยู่ชั้นป.1 ขอไข่ ปีนี้ฉันมีเพื่อนใหม่หลายคน คอควาย ฉันเคยเรียนกับครูตุ้มตอนอนุบาล ข้อที่ 5 เราเรียนรู้เกี่ยวกับวัน เดือน ปี จากสิ่งใดนะคะกอไก่ สมุดบันทึก ขอไข่ รีโมททีวี คอควาย ปฏิทิน ข้อที่ 6 ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของปฏิทิน กอไก่ใช้บอกวันที่ ขอไข่ใช้บอกชั่วโมง คอควายใช้บอกวันสำคัญ ข้อที่ 7 วันตามข้อใดคือวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินนะคะกอไก่ วันที่ 1 มกราคม ขอไข่ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ คอควาย วันที่ 31 ธันวาคม ข้อที่ 8 ค่ะ วันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี คือวันสำคัญใด กอไก่ วันพ่อแห่งชาติ ขอไข่ วันแม่แห่งชาติ คอควาย วันเด็กแห่งชาติ ข้อที่ 9 นะคะ เดือนสุดท้ายที่ปรากฏในปฏิทินคือเดือนใด กอไก่ มกราคม ขอไข่ มีนาคม คอควาย ธันวาคม ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนควรตื่นนอนช่วงเวลาใด กอไก่ เช้า ขอไข่ สาย คอควาย เที่ยง หลังจากที่นักเรียนทำ10 ข้อแล้วก็กดตรงรูปส่งมานะคะ